นะคะ วิธีการทำ ก่อนอื่นดอกหน้าวัวดอกลักษณะดอกที่จะมีลักษณะดอกที่ หน้าค่อนข้างจะกว้างนะคะ ทีนี้ลวดที่เราใช้ก็คือจะเป็นลวดแบบลวดยาว ลวดยาว นะคะ ลวดยาวอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะวัดความยาว ของลวดนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 50 เซนนะคะ เราจะวัดความยาวของลวด 50 เซน ขนาดนี้ พอเราได้ขนาดที่ต้องการเราก็ตัด เราตัดเสร็จ นะคะ เราจะทิ้งปลายของลวดไว้ ประมาณ 1 นิ้วนะคะ ทั้งสองด้าน เสร็จแล้วเราก็พันนะ พอเราพันเสร็จเราก็จะมาดัดโครงลวดนะ เราก็จะมาหาจุดกึ่งกลางก่อน จุดกึ่งกลางอยู่ประมาณไหน อยู่ประมาณนี้ใช่ไหมคะ นี่เราก็ดัด เราก็เริ่มดัด ดัดให้เป็นแบบรูปหัวใจ ลักษณะของดอกหน้าวัวจะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจ ให้เข้ากันทั้งสองข้าง ทีนี้พอปลาย เราก็ดูนะคะ เราก็ขยับ พยายามให้ได้รูปหัวใจที่เท่ากัน นะคะ ตรงปลายแล้วก็ขยับค่ะ นี่ค่ะ จะได้รูปดอกหน้าวัวประมาณนี้ ทีนี้ เราจะใช้ลวดนะคะลวดเส้นยาว เหมือนกัน สอดเข้าไปนะสอดเข้าไป สอดเข้าไปอย่างนี้ พอเราสอดเข้าไปอย่างนี้แล้ว เราพับลวด พับลวดในลักษณะนี้ ทีนี้ดัด ตัวลวดให้โค้งนิดนึง นะคะ พอดัดเสร็จปลายที่เหลือ ตัดออก นะคะมันจะได้ไม่เกะกะ ค่ะ นะ อีกด้านหนึ่งพลิกกลับด้าน ให้โค้งประมาณ ต่อไปเส้นต่อไป สอดเข้าตรงกลางเหมือนกันนะคะ สอดเข้าตรงกลางเหมือนกัน ดูลวดนะคะ อันนี้พับไปข้างหลัง ส่วนเส้นนี้พับมาข้างหน้า ปลายลวดเกินตัดออก พอรูดเสร็จจับรัดลวด กลับด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดูลักษณะลวดนะคะลวดพันมาจากด้าน ลวด รูดเสร็จพันลวด ต่อไปเส้นที่3เส้นที่3เส้นที่3เหมือนกันนะคะ สอดตรงกลาง สอดตรงกลางนะคะ เส้นหนึ่งปัดไปข้างหลัง อีกเส้นหนึ่งปัดมาข้างหน้า ลวดที่ยาวตัดออกนะคะมันจะได้ไม่เกี่ยวเรา แล้วก็ดัด พอดัดได้เสร็จพันเก็บ พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง ทำเหมือนกัน ต่อไปเส้นที่5เราจะทำทั้งหมด5เส้นนะคะ สอดเข้าไปเหมือนเดิม เข้าไปเหมือนเดิม พันนะคะพัน พัน อีกเส้นหนึ่งพันกลับมา ปลายลวดตัดทิ้ง ค่อยๆดัดให้มันโค้งตามรูปกลีบนอกอะค่ะ เราได้ตามโค้งกลีบนอก ก็พัน นะคะ กลับมาอีกด้านหนึ่งเหมือนกัน โค้งโค้ง โค้งพัน เราก็จะได้กลีบในลักษณะอย่างนี้ ลักษณะกลีบนะคะ ก็คือถ้า50เซนมันเยอะไปก็สามารถลดลงได้ ทีนี้ตัวนี้เราจะล็อกด้วยลวดนะคะ เราจะดามเส้นกลาง1เส้น จะล็อกไม่ให้ลวดมันขยับนะ โอเค ทีนี้เราได้โครงกลีบแล้วนะคะ โครงกลีบทีนี้เราก็จะหุ้มผ้า ดอกหน้าวัวส่วนใหญ่ก็จะทำสีแดงกันนะคะ วิธีการหุ้มผ้า กด ให้ลักษณะกลีบดอกเป็นอย่างนี้ เวลาหุ้มผ้าจะได้หุ้มได้ง่าย ตัดเศษผ้าออกนะคะ เศษผ้าที่เราทำเราตัดออก โอเค หุ้มสองชั้นนะคะหุ้มทับอีกชั้นหนึ่ง ตัด นี่ค่ะ คือลักษณะเกศ ทีนี้เราจะมาทำเกสรดอกหน้าวัว นะคะ เกสรดอกหน้าวัว เราจะทำจากผ้าใยบัวเหมือนกันนะคะ พัน ดอกหน้าวัวเป็นดอกกลีบเดียวนะคะ ทำได้ไม่ยาก ง่ายๆ บางคนคิดว่าดอกหน้าวัวคือดอกที่เขาใช้ในงาน พวกงานศพหรืองานอะไรพวกนี้ แต่จริงๆแล้วดอกหน้าวัวเป็นดอกที่มีความหมายดีมากนะคะ ใช้ ก็คือเป็นดอกที่มีแทนความหมายความรักความอดทนนะคะ ความหมายแทนใจความเหงา นะ พอเราดัดเสร็จนะคะ กดลงนะคะ กดแล้วก็ค่อยๆจัดกลีบ ดึงให้งุมๆขึ้นมา ค่อยๆจัดนะ เห็นไหมคะ ลวดมันจะลูดไปอยู่ตรงขอบนะคะ แล้วมันก็จะไล่ อันนี้ นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าดังนี้บางคนก็ชอบแบบลวดตรงๆอย่างนี้นะคะ ก็คือดัดลวดนะ ดัดลวดให้ตรงนี้ แต่บางท่านก็จะชอบแบบว่าให้หยิกๆก็ ดัดลวดข้างในนะ ดัดตัวเส้นลวด มันก็จะดู เป็นแบบนี้นะ แล้วก็แบบนี้ คือขนาดดอกเล็กใหญ่ก็คือสามารถลดขนาดของลวดได้อะค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบเป็นเส้นตรงๆแบบนี้ หรือว่าอยากแบบนี้ นะคะ ไม่เข้าใจขั้นตอนไหนสอบถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ